ดาว แล้วก็
ฮะ
อ่ะสวัสดี
ค่ะ
กะเพรากะเพราโค่ยอันอันหนึ่ง
อะไรก็
ผู้ใดทอดน้องโค่ย
น้องไก่หนึ่ง
ทอดน้องโค่ย
พ่อครับ
หอมปลาทอดแล้วแซ่บปลาทอดเอาปลาทอด
ของหนูเอาอันนั้นนะไก่
เก้า
เสียงผู้เดียวอยู่ตั้งแต่พูด อันนี้ผัดกะเพราอย่างนี้
กะเพราไก่เชียว
อันนี้ล่ะ
แม่กู
อันนี้ก็อันนี้ก็ไก่เหรอ
หมูหมู อันนี้ไก่
ค่ะหมูสับกับไก่ฉีกจ้ะ
กะเพราหมูสับไข่ดาวกุนเชียง
ของหนูราดเลยนะคะ
แต่ว่ากระเป๋าก็ไปใส่
ของพี่ชา
กะเพราหมูสับไข่ดาวแล้วก็
อ่าแหนมสิบห้าสามห้าสี่
อ่ะพี่เอากล้องนี้นะครับ อันกระเพาะไก่ครับ
ก็แถมก็ยังบอก
เดี๋ยวคิวเขาก่อนนะทุกคนต้องเรียงคิวนะไม่งั้นจะไม่ได้สักที
พี่ผมมันประวัติจะขึ้นแล้วผมปวดขาแห้งตอนนี้
อันนี้
ไอ้เขาผมกระเพาะไก่
จะรัดคิวน้อง
มาให้บายอยู่ไม่ตกไปยักบาทเนี่ย
เอาไข่ดาวด้วยนะ
แม่นจ้ะเอาไอเอาแบบว่าซุปนะจ๊ะแบบเป็นยางซอย
มันเป็นอีปอบไงมันต้องกินดิบ
อันนี้ด้วยค่ะ
นั่นเดี๋ยวบอกเลยพี่กับซื้อโคก
เจ้าบาทจ้ะ
หกสิบไปเลยไม่ต้องทอน
เขาทุ่งผู้หิว
ได้จ้ะ
แม่เขาทุ่งผู้หิวแน่
ขอบคุยโอ้ขอบคุณ
พี่สูไม่กินเหรอป๋าพี่สูจะไม่กินเหรอ
จะกินร้อนๆอีกเขามีเย็นให้กิน แต่จะกินร้อนเขามีร้อนให้กินแต่กินเย็น
อันนี้สองตัวแปดสิบหกสิบร้อย
อิ่มครับเนี่ย
กินเล่นเหรอ
เนี่ยปลาตัวเท่าไหร่
ข้าวของเช้าฮะนะหมดอืมอร่อย
สามสิบเก้าได้บอ
ไข่ดาว
ไข่ดาว
แม่สามสิบเก้าได้บอ
แล้วก็กุนเชียงหนึ่ง
มาเป็นพระเอกมาเป็นพระเอกมาเป็น
น้ำแจกติดฉ่ำเลย
ไม่ใช่พระเอกนะ
เจ้าวันนี่
ไม่ใช่พระเอกแต่ว่า
สามสิบเก้าเดี๋ยวพ่อก็ใส่ถุง
มาเป็นพระเอก
หยิบเลยบอบอต้องใส่ถุง
โอเคโอเคจ้ะโอเค
มาเป็นพระเอกแล้วแล้วก็ว่าเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
แล้วก็หั่นใส่หนีเลย
แดนเซอร์ทุกคนให้แต่แดนเซอร์นะ
เอ้ยไอ้เปาหั่นจะไม่อร่อยนะ กินแบบเป็นท่อนนี่จะอร่อยกว่า
เท่าไหร่ครับ
อันนี้สาม
ให้หนึ่งน้ำเย็น
บดีสี่สิบห้าบาทก็ถือแค่
มีไปซื้อ
เริ่มกินแล้วไง
จะหาร้อยเหลือ
ฮะ
ซื้อบ้านตามไหนขายตาอะไรไหม
เอามานี่บ่ข่อยจะเอาไปได้เอาสอนมาให้ข่อย
ตบตบ
อันนี้อันนี้ครับ
ไม่บาท
บอ
อันนี้ครับหมูยอ
เอาแค่นี้แหละมันอ้วนใช่ปะเฮ้ย
ป๋ามด
ฮะ
โอ้ของบ่ได้
ออกไม่ได้
ก็สิได้ยืนกิน
ยี่สิบ
ไปแล้วมั้งออกไปยังไงยังไม่ออกอ่ะเดี๋ยวบอกเขา
นู่นเลยใช่ไหม
ไปนู่นเลย
ไม่มีเงิน
บ่
ไม่ใช่
ใส่อยุป้องกันไว้
จ้าป้องกันไว้อันตราย
มันต้องแข่งขัดกัน
เดี๋ยวแหมม เธอจ๋าสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ดัดหลังกันเลยเกือบตายยากเสียงออก
เอาคือว่าประกาศหาผู้ใดมาจอดรถขวางทางศิลปินประกาศหา
ตะกี้ว่ามีเพราะสาวมากคือมี งง
ก็ใส่งงงงนะ
ป้ายแดงๆเนี่ย
เออของผู้ใดแจ้งคนขับเลยดิ
เนี่ยบอรถเนี่ยบอกโอ้ยบอรถเนี่ยบอกร้อนไปกินห่อเนี่ยตัวมันเจ็บมันจะดีมากนะ ดีมากเลยอ่ะ
มือเล่นจะไหนตาเก่งกว่ากับเธอได้ตอนนี้คอนวอยไหน
รอดรอดไอ้เฮียอีกแล้ว เบิ่งมาขอจับก่อนเลยนะ
อันนี้สองตัว
ปลาอร่อยมาก
บอลดเนี่ยโอ้
เอาอันนี้ให้อันนี้
หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอออีโรคจิตไง
กิโลกิต
เออกินเองไม่ได้ไง
ใบขี้หมามาเมื่อกี้ไงหมามันขี้ก็เลยแบบเอาออก
พี่จะซื้อดม
อร่อย
มีปลา
เราต้องกินแบบนางเอกวัด
ใช่ใช่ฮะ
เออเดี๋ยวอ่ะ
กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวเราอ้วน
อยากกินก็มูอย่าของมันบ่กินมันนี่อิ่มเหรอ
เบิร์ดเบิร์ดเที่ยงเขาเที่ยงเลย
เออนี่กินไปกินห้องไง
แตง
วัดนี่ไปนอน
เตงมานี่มานี่เขามีอะไรจะบอก
นอนมายุรีนะฮะที่เมืองละเอียด
เต็งกินเลยเต็งกินเลย
สวยแต่ละเอียดเอาไปแล้ว
วายทอดปั๊บ
ก็จังหนานกระต่ายนั่นเอง
สองตัวโอ้แถม
เบบี
ไอ้สองตัว
อะไรนะ
จังหนานกระต่ายเบบี
เบบี
แม่หอมไม่เลี้ยงหนูด้วยเหรอ
กูเลี้ยงมัน
เอาเลยเรียนพ่อพ่อตาผี
เอานั่นเอานั่น
ใช่ป่ะครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ปลาตัวเจ้าบาทจ้ะ
ปลาสี่สิบบาทค่ะแล้วร้อนเลย
พอแล้วแฟนหนุ่มแฟนหนุ่มน้องไก่อะ
โอ้ย
สี่สิบห้าสิบพอดี
ขาดเลยเพลงเขาติดถึงเมื่อไรมึงหลอกดีๆผีหลอก
ปลาอีกสองนะคะ
มึงจะรับแผลเป็น
มวนสุดยอดเลยใช่ไหมกูลองมาเออมึงยังขึ้นไปหลังขางไม่ทีกูแถมเลยห้าร้อย
น้องไก่จากกัน
ปลาอีกสองใช่ไหมคะ
โอ้อะไรละแถมบอกเป็น
มีอะไรบ้างคะ เอ่อ อันนั้นสองร้อย
อันนึงจ่ายแล้วนะ
แต่ได้ต้นแม่ค้าเนาะแต่ได้ต้นแม่ค้าเนาะเฮ็ดขายอั่นถึงหมอลำเหมาแม่เอ้ยบ่ได้ขายจ่อยหมอลำซื้อเบิดก่อนบ่ได้ขายให้ผู้อื่นจ่อย แต่ได้ต้นแม่ค้าครับ
เดี๋ยวนะคะอันนี้สองร้อยสองร้อยแปดสิบอันนี้
เอ้า
สองร้อยแปด
หนาคือพ่อใหญ่แหลมแท้แม่พ่อใหญ่แหลมบอกครับ
อาจารย์ อาจารย์กายชัยที่นั่งเนี่ยคือวิญญาณ
สามร้อยหกสิบ
พ่อแหลมเนี่ยนั่งแบบเรียบร้อยสงบเสงี่ยมเลยนะ เนี่ยพ่อแหลม โอเคครับไปครับ FC
วุ่นวายเนาะ
สวัสดี โอเคครับ คลิปนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าร้านอาหาร อร่อยอร่อย ทุกคนก็ต้องมารวม
ขายถูกด้วย
คน อ่าขายถูกอร่อย
ขายที่ตลาดยี่สิบห้าบาทไข่ดาว
เออ อ่าโอเคนะครับติดตามป๋ามดลู่เพลิน OFFICIAL ไปแล้วไปแล้วขยับวัดมาขยับรถเลยปะออกเลย
กินได้หมดก่อนได้ไหม
ได้ไปตามสบายนั่งกินไปเรื่อยๆไปเลยไม่รีบไปเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง แล้วแล้วออกนี่หรือ
ออกนี่ออกไปเลย ไปเลย ไปอุดร
ออกซ้ายใช่ไหม
ใช่สวัสดีครับคุณสุครับ เจ้านายที่เคารพ
นี่ครับ
โอ้โหใส่เสื้อสวยมากเลย
อุ่นมาก
สวยมาก ตัวใหญ่มากเลยนะ
ไปคอนโดก่อนนะ
อ๋อมแอม
ไปสวดอภิธรรมบ่
อ๋อมแอมไปเอาของที่ไหน ไปคอนโดก่อน
คอนโดก่อน
โอเค
เราจะไปเผา
อ่า
วันนี้เราคงไม่ได้ไปเพราะเราเหนื่อยเพราะมันไกลสองเกือบสองร้อยโล
ไปไหนนะ
กว่าจะไปหาหมอฟันเสร็จกว่าจะได้นอนมันบ่ายสองบ่ายสาม
อะไรจะไปไหนกัน
ก็จะไปนอนรถแหละ แต่ว่าพรุ่งนี้ไปไปเผา
วันนี้ต้องไปงานงานสวดตอนหกโมงเย็น
บอสบอก
บอสบอก
เอาเราไปทานงานไหมล่ะ
เอาทันดิไม่ทันได้ไงหกโมงเย็นเราไปถึงก็ตอนบ่ายแล้ว
โอเคครับ
โอเคนะ โอเคครับสวัสดีครับแฟนคลับสวัสดีครับ วัดไปไหมไปไหมโอเคนะครับแฟนคลับ FC สวัสดีครับ